สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์หมอปลาเดินทางมาที่สระบุรีนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กัน หลังจากที่ ทำกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เป็นอาการอะไรมาคะ
ก็คือ
ปวดขา
ขาปวดแขน
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มาทีแรกคุณแม่ตอนนี้เป็นอาการเส้นเลือดตีบในสมองนะคะ คุณแม่ยกแขนไม่ได้ทีแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขานี่แข็ง ตึงใช่ไหมคะ
ตึงค่ะ
ก้าวขาไม่ค่อยออกค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากทำไปแล้วดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ confirm จากคุณแม่นะคะ
ยกแขนขึ้น
นี่นะคะ ยกแขนขึ้นได้ดีขนาดนี้เลยค่ะทุกคน ตอนแรกมาเขายกแขนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไหนโชว์อีกทีค่ะ นี่นะคะ ยกได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนทำกับอาจารย์หมอปลาไปแล้ว คุณแม่มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายทั้งตัวเลยค่ะ
ค่ะ สบายทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ ไหนลองก้าวเดินให้ดูหน่อยดิคะ นี่นะคะ เดินได้คล่องขนาดนี้เลยนะคะ คุณแม่เป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะคะ ดีไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตัวเบาไหมคะ
ดีเบาค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
เดินก็ดี
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่บอกว่าดีนะคะ ค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเป็นอาการปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น วันนั้น 80% จะให้เห็นเลยว่ายกแขนขึ้นนะคะ ค่ะ คนที่ปวดหลังสะโพกร้าวลงขานะคะ วันนั้นมาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ 80% วันนั้นต้องหายปวดกลับบ้านนะคะ โดยการแกะเส้นเทวดากับอาจารย์หมอปลานะคะ ค่ะ คนที่ปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นจะให้หายปวดเลยค่ะ 80% นะคะกล้าท้ามาได้เลยค่ะ ติดต่ออาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาได้ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะ ค่ะ confirm จากคุณแม่ว่าเป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ
นี่